นี่ยาย วันนี้ยายก็อาการก็ยังไม่ ซ้ำเมื่อวานนี่แหละพี่น้องเอ้ย ไอเปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียงเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ แหบเซ็กซี่ <laughs> แหบเซ็กซี่ กินหมักแตงแล้วมันจังไอชุ่มคอ มันคันคอ แม่นเลยเนาะ
แม่นมันคอ
นี่แหละพี่น้อง ทั้งแดดทั้งฝนช่วงเมื่อกี้นี้ ฝนแน่ แดดแน่ เบิ่งเด้อเดี๋ยวสิให้เบิ่งบ่แม่นละอมจนอันนั้นแล้วบ่ <laughs> นี่ ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้าของยานี้ส่งมาให้ ยายแกก็อมวันละ คันสิไอไอเนี่ยแล้วก็อม เทื่อละสองเม็ด ครั้งละประมาณ สองเม็ด เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เพดานนะ มัน มัน มันสิอ่อนนี่แล้ว สิถลอกแล้ว เดี๋ยวแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวจะไปกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินหยังบ่ หรือกินปิ้งตับ <laughs> ปิ้งตับก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะ อัน แล้วปิ้งแหมๆเออเออ
นี่ นี่อืมกินปิ้งตับบ่
เบิ่งข้อยไปเอามาให้ ยายกินอันปิ้งตับเมื่อเช้านี่ซื้อปิ้งตับมา ยายก็ชอบกินตัวนี้ก็บ่เห็นอันใดเขาก็เลือกเอาตัวมันใหญ่ๆนี่มีตัวจังซี่มันเป็น
อืม
มันปิ้งเขาเจ้าปิ้งสุกคักแหมนี่ นี่
มื้อน่ะมันรถไกลมาก <coughs> แม่ไปซื้อว่าซื้อไว้ตายก็นั่นล่ะ แต่บ่มีตับเบิด
อืมเดี๋ยวพ่อก็เจนกินกับข้าว กินข้าวแล้วก็กินยามันเที่ยงแล้ว
อืม
<laughs> มันอยาก ปอมปอมมันอยาก ไม่ได้ลูก เอากินสักหน่อย ตัวบกินกับเขาเลย
เขาเขาเขาให้แม่แม่ มึงยังไง
โมจิก็กิน มักกินเนี่ย ชอบกิน มากินตับ มากินพะโล้
<coughs>
ระหว่างมากินข้าว เอ้า พอเหี่ยวๆพี่น้องเอ้ย มาโดนทั้งแดด แดดมันแดดแรง แล้วก็มาโดนฝน เขาเอิ้นว่าอีหยังก็ภาษาลาวเขาเอิ้นว่าอายฝน ถ้าแข้งแบบ เปียกๆมันก็บ่บ่ปานใดดอก แต่ว่าเทิงยายเลาร่างกายบ่ค่อยแข็งแรงพร้อม มันก็เลย จริงๆแบบ นี้
แต่เกาปิ้งตับมาให้น้อง
เออ แต่เกาปิ้งตับไว้ให้น้องคันว่า อัน แต่เกาปิ้งตับนี่ห้วยตีกันได้กับอีพอ <laughs> เขาบ่กินปิ้งตับจักเทื่อ
ปึ้ง ก็จะเหม็นโพด บ้า
มันอยากกิน
<laughs>
อืม ก็กินข้าวกับปิ้งตับ
เออพี่น้องเอ้ยเขาเด้อ
กินข้าวแล้วก็กินยา มาคุมกินข้าวแล้วก็กินยา
อืมแตงมันก็กรอบดีเลย
เนาะ แต่ว่ามันหังแก่ไปหน่อยนึง
หนึ่งมันก็อ่อน
เพราะว่าข้อยเห็นปิ้งตับมันมันเป็นสีแบบจั่งซี้น่ะ ยายคือทรงสิมักดอก คันเป็นสีเหลื่อมๆน่ะ
อืม
เออ ข้อยบ่ซื้อ <laughs> ดีอยู่เดะไปมื้อเช้านี้ยังทันข้อยเอาเบิดคุไม้เลยสามไม้
อืม
มันเหลือเท่านั้นนะ เขาเจ้าก็ไปยืนเฝ้าอยู่ กินข้าวสักพักแล้วก็กินยา นอน
อืม ก็เอางอยมาไหม
อืม บ่แม่นหยังดอกคันเป็นไข้อันนี้มันเมื่อย
ทางไทยนะมันมันเป็นชุดนี่นะ
บ่เมื่อยบ่
มันบ่จะเป็นในตู้
โอ้
แต่เก่ามันจะเป็นจิ๊ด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 คือกบติดเกลือ
ข้อยนั่นคันว่าไข้คันว่าเป็นไข้หวัดน่ะสิเมื่อยแล้วก็มีแต่อยากนอน เหนื่อยแล้วก็ง่วงนอน
โอ้มันจะเป็นน่ะมันมันบ่พอน้ำเกลือเข้าน้ำเกลือซะเด้
อืม
เอาน้ำเกลือมันบ่สั่น
มันสิว่าเข้าอีกอยู่บ่ ยังอยู่ในกระปุกหนึ่ง ข้อยว่าสิข้อยว่าสิเอามาเข้าแต่ว่าน้ำหนักข้อยขึ้นหลายโลด
<chuckles> ย่าน
ก็บ่ว่าย้านดอก มีคน มีคนเขาบอกว่า ข้อยบอกว่า อั่น ข้อยแล่นออกกำลังกายแล้วมันเมื่อย มัน มันเลือดเลี้ยงสมองบ่พอน่ะนะ ข้อยปวดหัว ข้อยซื้อเครื่องออกกำลังกาย มา มาออกอยู่เรือนมันก็บ่แพ บ่แพงเดะพันกว่าบาท ข้อยว่าเจ้าเป็นตา เจ้าเป็นตาออกเครื่องอันนี้น่ะ มันก็สิเฮ็ดแบบจั่งซี้แหม นี่ <laughs> มัน มันจั่งบ่ต้องย่างไปไกล
ย่างดีกว่าข้อย
ฮะ
ย่างดีกว่า
<laughs>
เขาสิว่ามันดีบ่มันได้มันได้สูดอากาศไปนำ
พาหมาน้อย โอ้
สูดอากาศไปนำย่างไปนำ
พาหมาน้อยไปเล่นนำ
อืม มันก็อยากไปได้สองมื้อ แต่มื้อวานเพิ่นปัดเรือนปัดชานนะ
กับคันว่ามื้อใดฝนตกตกแล้วบ่เป็นตาไปเลย มันมื่น
อืม มื้อวานไปปัดเรือนปัดชาน มื้อเช้าก็ มื้อเช้าเฮ็ดอิหยังวะ
อืมเบิดแล้วบ่
โอ้มีผู้นั้นมีผู้นี้มานะ
มาคุยนำ
อืม
โมจิมันอยากออกไปหน้ามันอยากไปลอยน้ำสระ
อืม อันนี้ก็เห็นแต่ไปมันเป็นห่วน
มันอยากออกไปหน้า ก็เป็นห่วงมันอยู่เด้อันมันว่ามันเมากาแฟมัน <laughs>
กาแฟ อันนั้นนะ
อืม
เอาให้กินหน่อยๆนึง
อืมเพิ่นผัดบ่รู้จักเพิ่นกินเบิดซองบาดนี้
อืม อืม ที่เทื่อคุณเขากิน กาแฟ กินนี่มันจะฮ้อนน่ะฮ้อนตา
เธออยากกินหรือเปล่า นั่งลงก่อน โอ้
เฮ้ยโอ้ยดูจ้า
ย
อืม
อ่านี่ของเธอ มันหูจักว่าเป็นตากมันอยาก
อืม
โมจิก็หูจักได้ว่าคันว่าอันนี้เนี่ยนั่งลงนั่งลงมันสินั่งลง ถากิน อ้าวเพิ่นเอาเข้าไปกินยังในเกือบบาดนี้ มันก็นั่งลงทากิน
อืมมันบ่ สวนเสียงสวนเสียงสวน
มันบ่มันบ่ยากคือหมาบ้านเฮาเด้
อืม
สมว่าเป็นหมาพันธุ์อยู่เด้ มันก็บ่ยากมันก็ นั่งลงรอ ท่า
เห็นบ่เขาเอาผ้าเข้าไปไว้ตะแคงก็ตัวอยู่
เออบ่กิน ถ้าเราบ่ให้กิน ที่แรกว่าสิให้ซื้อก๋วยเตี๋ยวมาสู่ยายกิน ย้านมันผิดมันผิดอั่นหมักถั่วดินแหน่ผิดเครื่องปรุงเขาแหน่ย้านย้านผิดไอ
คือไอ บอกอย่าง
<laughs>
เขาเขาออกจากบ้อง
ที่แรกมื้อวานนี้ว่าสิพากันไปใส่แขวเดะมื้อวานนี้อั่นวันจันทร์
มันไอ
ไอแหน่กับอั่นข้อยไปต่อทะเบียนรถพร้อม
อืม
ทะเบียนรถขาดไปเพิ่นสิพอเดือนแล้วเดะ
แต่ว่าเอ้ายังว่าสิไปเฮ็ดเกี่ยว
เออ
มันไอวะมันไอเท่าก่อน
บัดนี้ ที่แรกก็ว่าสิไปเฮ็ดแข้วนั่นล่ะบัตรประชาชนเบิเบิดตั้งแต่อั่น ก่อนเลือกตั้งผู้ใหญ่บ้านพู้น ย้านเขาบ่ให้ใช้ก็เลยไปเฮ็ดซะมื้อวาน
มันต้องหน่อยมันค่าที่มันไหว
ได้ มันมันไวอีหลีเดะแป๊บเดียวหนึ่งถ้าแป๊บเดียว
เออเขายังหาเอาข้าเดียว
ถ้าไปเฮ็ดดงหลวงน่ะเหิงเหิง
เออ
อันนี้ไปเฮ็ดอยู่เตางอยแป๊บเดียวไวอีหลี
นั่งปั๊บนั่งปั๊บเนี่ยขนาดคนก็อันนี้
เออ
เขาบ่บ่อ้างบ่นักเทื่อเลยไป ไปสองเทื่อสามเทื่อบ่อ้างนักเทื่อ
อืม มื้อเช้านี้เนาะซื้อตอนเขาปิ้งร้อนๆมาคือทรงสิแซ่บแรงเนาะ แต่ว่าไคอยู่เขาปิ้งสุกอันนี้
อืม
เขาปิ้งบ่แม่นปิ้งอัน พอเหลื่อมๆ <laughs>
อืม อืมเจ้านำอยากเอาเหรอสิ
เออ ย้าน
นำเจ้าอยาก
ย้านมันน้อย ย้าน ย้านปิ้งมันน้อย อ้อ มื้อแลงสิได้ไปกรีดยางสวนนี้เด้มื้อ กรีดยางพี่น้องเอ้ยนอน นอนกลางคืนนอนหกทุ่ม ข้อยอยากหัวลูกชายข้อยเมื่อคืนนี่
เป็นหยัง
อัน ให้อยู่เรือนท่าเด้อพ่อกับแม่ไปกรีดยาง ว่ามันก็เล่นอันเบิ่ง TikTok ท่าเนาะ เบิ่งโทรศัพท์ท่า สงสัยมันเห็นไฟรถพ่อกับแม่มา มันก็ฟ้าวปิดไฟแล้วก็นอนเสียบปลั๊กเฮ็ด เฮ็ดทะเฮ็ดทำท่าคือนอนหลับ
<laughs>
หลับอันโดนแล้วล่ะ
อืม
ข้อย ข้อยก็เลยบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยนั่นอัน มันหัวก็หลับเดะหั้นน่ะ มัน มันยังบ่ทันหลับเดะหั้นน่ะ
อืม
โอ๊ยลูกข้อยหลับแล้วมันว่าเออมันก็เฮ็ดนอนควงเด้
อืม อืม
บ่ได้
<laughs> หัวอยู่
หัวลูกมันสิชันแม่เนาะ ข้อยก็ไปเบิ่งโทรศัพท์เนาะยังร้อนร้อนอยู่ <laughs>
<laughs> มันบ่ทันรับบ่
บ่ทันหลับดอก ก็บ่กวนเพิ่นซะ ก็ให้เพิ่นติดตามว่าเพิ่นหลับซะ <laughs>
<laughs>
ฮ้วยแบตเราก็ได้ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนาะ มันมาสิทันหลับ
อืม หมายเครื่องยังร้อนอยู่สิ
เออ ไปบายเบิ่งเครื่อง เบิ่งเครื่องยังร้อนอยู่ จักนาทีแล้ว ป๊าด
แต่มันนัวเลย
ยาย ยายก็อิ่มพอดี เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาอัปเดตให้ดูอาการของยายสมควรนะคะ เราก็ไอเปลี่ยน อ่า เขาเอิ้นว่าหยังก็ เป็นเสียงอันแหบเสน่ห์ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>